เที่ยวบินในประเทศอาจจะกลับมาเปิดในวันที่ 9 สิงหาคม และข่าวดีสำหรับคนที่อยากจะออกจากภูเก็ตในช่วงเวลานี้ ก็อันนี้คือรวม 2 อันเลยก็คือ มี เดี๋ยวลงลิงก์เอาไว้นะครับ มีประกาศจากของแอร์เอเชียเนี่ยที่ บอกว่าจะกลับมาเปิดเที่ยวบินวันที่ 9 สิงหาคม แต่จริงๆแล้วของเดิมบอกว่า 2 สิงหานะ ไม่รู้จะเรียกข่าวดีหรือข่าวร้าย ซึ่งก็อาจจะเลื่อนอีกก็ได้ ใครจะไปรู้ใช่ไหม แต่ว่าใช้คำว่ามีแผนจะกลับมาให้บริการอีกครั้ง ในวันที่ 9 สิงหา ก็คือถ้าเกิดไม่ได้ มีอะไร ผิด ไม่ได้มีอะไรพลิกผันอีกก็คงจะบินได้ เพราะว่าอันนี้คือเขาครั้งที่แล้วเขาก็ชิงยกเลิกเที่ยวบินล่วงหน้า ก็คือจนถึงประมาณ 31 กรกฎาคม แล้วตอนนี้ก็ชิงบอกล่วงหน้าอีกว่ามีแผนจะกลับมาเปิดในวันที่ 9 สิงหานะครับ ก็ตามดูกันต่อไป ถ้าไม่มีอะไรพลิกผัน ส่วนอีกอันนึงก็คือ เป็นของ Facebook ของนกแอร์เขาบอกว่า จะออกจากภูเก็ตเหรอ เราเข้าใจ ฉะนั้นก็เลยมี ของเดิมเราเคยบอกว่าตอนนี้เที่ยวบินในประเทศคือหยุดหมดใช่ไหม แต่ว่า แล้วก็เที่ยวบินที่ออกจากภูเก็ตเนี่ยสำหรับคนที่ครบ 14 คืนของภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เนี่ยก็หยุดเหมือนกันใช่ไหมต้องออกทางบก แต่ตอนนี้เห็นในข่าวว่ามีนกแอร์เนี่ยมี เที่ยวบินจากภูเก็ตไปอู่ตะเภาที่อยู่ระยอง ก็คือ ตั้งแต่ 2 สิงหาเป็นต้นไป น่าจะวันละ 1 เที่ยวบินนะ สามารถจองได้จากในเว็บไซต์ แล้วก็จากอู่ตะเภาก็จะมีรถมาเข้ากรุงเทพ ก็คือค่าตั๋วเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะ แต่ว่าในนี้เขาบอกว่าค่ารถ shuttle จากอู่ตะเภามากรุงเทพก็ตกประมาณใจกลางกรุงเทพเลยอะประมาณ 800 บาทต่อคน ก็คือใครจะเข้ากรุงเทพด้วยนกแอร์ก็ได้นะครับ เดี๋ยวดูลิงก์ที่อยู่ใต้วิดีโอ คือในช่วงของที่เขาปิดเที่ยวบินอะ